สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสกันทุกบ้านเลยจ้ะเด้อมาค่ะกินกาแฟน้ำเอ้ยค่ะ เอากล้องมันคือเบิดไป เอ้ยปรับลงจะหน่อยค่ะ หรือบ่ปรับบ่ปรับหรอกเนาะมึง อ่ะนั่งไปนี่เอา กาแฟดำหอมๆอีกแล้วจ้าเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศอันนำสวนหลังเฮือนนะคะหิมะขาวจั๊วะอยู่เลยค่ะ อากาศเย็นลบสี่องศาค่ะตอนนี้ แฟนอันเฮือนเอ้ยนี่มันมีเครื่องทำความอุ่นเนาะค่ะเนาะนำพื้น แฟนเอ้ยก็บอกพอดีมุมนี้มันเป็นนั้นมงมงซอบนั่งเสีย ก็เลยมาเปิดเครื่องอัน ทำความอุ่นอีกอันนึงค่ะก็ได้ที่ได้ยินเสียง มันเย็นเนาะค่ะเนาะ เปิดแอร์อุ่นว่างั้นเถอะ มากินกาแฟน้ำเอ้ยก่อน กาแฟดำหอมๆอุ่นๆมีแฮงขนาดเดียวค่ะ มื้อนี้เพิ่นกับกรมอุตุเพิ่นบอกว่าอันข้างนอกมันสิลื่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าออกไปข้างนอกก็คือระวัง คนอันขับรถก็คือกันเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ออกข้างนอกอันขับรถขับเรือก็ แต่ว่าถ้าถนนทางใหญ่นี่มันสิบ่มีปัญหาเพราะว่าเพิ่นโรยเกลือแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าทางเส้นทางนำซอยทางเข้าเฮือน ของแต่ละคนนี่มันบ่ได้โรยเกลือเนาะค่ะเนาะมันอาจสิลื่นค่ะ ก็ต้องระวัง เฮือนเอ้ยตุ๊กตานี่ก็เป็นเด้อค่ะอัน สองสาม มื้อหลังให้มันหนาวจัดเนาะค่ะแล้วหิมะมันตก หิมะตกมันสูง รถเอาขับออกไปได้อัน พอขากลับมา ถอยรถขึ้น แล้วเข้าลงรถเข้าบ่ได้ค่ะ มันลื่นมันนั้นหิมะมันสูงกว่านั้นโล แฟนเอ้ยก็เลยจอดไว้ข้างนอก ดันมันดันบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นน้ำแข็ง ถึงว่าก็อันตรายกันเนี่ยค่ะถ้าว่าขับเข้านำซอย ซอยตามแถวบ้านตัวเองนี่เพิ่นบ่ได้โรยเกลือ ทางเส้นทางใหญ่มันนั้น รถแล่นไหลเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทางเทศบาลเพิ่นเอาเกลือไปโรย เป็นเท่าหรืออัน เยอะเด้อค่ะ เกลือโรยแล้วมันก็ละลายเนาะค่ะเนาะ ละลายรถแล่นล้อล้อรถมันฮ้อน มันก็ละลายไวว่างั้นเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้หนาวเด้อค่ะเมื่อคืนนี้บางที่ลบสิบสององศา อืม เบิ่งเพื่อนบ้านเอาอันสัตว์เลี้ยงไปย่าง ใส่เสื้ออันตัวโค้ทตัวนึงหนาๆเนาะค่ะเนาะเสื้อหมวกอีก คอหดตุดปูดไป <laughs> มันเย็นอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นก็ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะพูดเลยก็ได้ บ้านเราก็เป็นอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันบ่ได้มีหิมะตกว่างั้นเถอะ อย่างมากก็ทางภาคเหนือกับแม่คะนิ้งเนาะค่ะเนาะที่มัน อากาศติดลบว่างั้นเถอะ ลงโลดลงเยอะ แต่แถวทางอัน อีสานก็เป็นนั้นลมเนาะค่ะเนาะอากาศเย็นว่างั้นเถอะ อากาศเย็นก็บุญงานวัดล่ะค่ะช่วงนี้ค่ะ มันก็หมุนเวียนไปตามอันอันนั้นเนาะค่ะเนาะจักหน่อยก็เอ็ด ทำไร่ทำนาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะไปแต่ละปีก็คือเก่าแม่นบ่ค่ะ คนเราก็เฒ่าไปแต่ละปี ก็เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะถ้าบ่ดูแลร่างกายก็ <coughs> ก็บ่คักว่างั้นเถอะปะ แล้วก็เตรียมของไว้อัน อยู่นำโรงครัวแฟนเอ้ยน่ะเอ็ดอัน อาหารเที่ยงให้กิน อันทอดอันขนมแพนเค้กนี่ค่ะ ก็เลยเตรียมของไว้ให้เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิทำดีเอ้ยบ่ค่อยทำดอกค่ะของพวกนี้ แต่ว่าแฟนเอ้ยเพิ่นทำเพิ่นชอบ ก็เลยเตรียมของไว้ แป้งสองห่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ที่ตีแล้วก็กระทะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เพิ่นน่ะใช้ เออตุ๊กตาทำอยู่แต่ว่าเหิงๆค่ะส่วนมากถ้าเพิ่นถ้าอันนี้เพิ่นสิทำ มื้อเช้านี้ลงมาเพิ่นเลยบอกว่า มามาเฮาน่ะเอ็ดนี่ให้โตกินบ่วะ ก็เลยมานั่งกินข้าวเช้ากันก่อนเนาะค่ะเนาะ อาหารเช้าก็คือเก่าค่ะอันโยเกิร์ตกับอันผลไม้ตากแห้ง กล้วยเนาะค่ะเนาะกินนั่นประจำวันว่างั้นเถอะปะ กินประจำวันก็มันก็ธรรมธรรมชาติเด้อค่ะเพราะว่าอัน ไปกินอย่างอื่นก็อึดอัดอีกเลยก็นะอันนี้เว้าตรงๆเด้อค่ะเด้อ มันเคยชินเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอยมัน ตุ๊กตามันกินยานำว่างั้นแต่ปะเพราะว่าอัน เอยมีขุนน้ำตาลนำตัวเองสิเนี่ยค่ะ ก็ต้องระวังตัวเองเด้อค่ะ อันนี้แฮ่งไซให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ปีใหม่แล้วก็บ่แม่นว่ามันน่ะเหี่ยไปมันก็บ่เหี่ยดอกค่ะมันก็ยังอยู่นำตัวผู้เจ้าคือเก่า กินหลายก็บ่ดีกินน้อยก็บ่ดีค่ะระบบร่างกายปรับสภาพน้ำตาลว่างั้นเถอะปะ ผู้เลยยังบ่เป็นก็ดูแลตัวเองเด้อค่ะเด้อผู้เลยเป็นแล้วก็ยิ่งดูแลตัวเองค่ะ ก็ถ้าเราดูแลตัวเองมันก็บ่เป็นเกินเนาะค่ะเนาะ ของเอยนี่ก็เพื่อนน่ะมาอัน โอ้เอยก็บ่คักมาหลายปีแล้วค่ะแต่ก่อนบ่รู้จัก เคยใช้ไปแล้วล่ะค่ะมันเป็นเรื่องเก่าๆ บ่ได้ตรวจเนาะค่ะเพราะว่าเราว่าเราแข็งแรงเพราะว่าเอยก็เป็นคนแข็งแรง กระฉับกระเฉงสิค่ะ บัดนี้มาอันคือมันบ่คักนำร่างกายเอาไปอีกทีเพราะว่าเพียนเอามาปรับสภาพขุนน้ำตาลเนี่ยมันได้อยู่ตัวก็โอ้ยทั้งฉีดทั้งกินค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีแต่กินอย่างเดียว กินก็น้อยลงแต่ก่อนโอ้ฉีดสี่เทื่อเอ้ยหั่น เอ้ยมันบ่มักเนาะค่ะเนาะ ร่างกายเราต้องให้มัน ให้มันปรับตัวเองให้มันให้มันได้เนาะค่ะเนาะก็ยังโชคดีที่ว่ามาอัน ปรับตัวเองได้ก็ ถึงไว้ดูแลตัวเองค่ะ อ่ะ ปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็น่าแป๊บแป๊บเดียวก็น่าสิ้นเดือนแล้วเด้อค่ะแป๊บเดียวนึงเวลามันเร็วเด้อค่ะเด้อผู้เลยอยากเอ็ดแต่ก็จำเขาค่ะ <laughs> จำเขาคือเพลงมันว่ายาวยาวยาวแม่นบ่ค่ะ <laughs> เอ้ยเว้าเล่นๆเด้อค่ะนะเอ้ยเว้าเล่นๆ อ่ะอ่ะมันก็ความจริงเด้อค่ะถ้าบ่เฮาบ่จำบ่เตอก็บ่มีแต่เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะอยากเอ็ดแต่ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่บ่ไปเดือดร้อนคนอื่นเด้อค่ะ ที่เว้านี่ อ่ะกาแฟหมดแล้วค่ะก็เพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดี มื้อใหม่วันใหม่ทุกบ้านทุกครอบครัวนะคะเนาะเอ้ย Tutaphafan ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเบิ่งอัน ทักทายเอ้ยแล้วก็มากินกาแฟนำเอ้ยจนหมดถ้วยเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ